แกะมาแล้วมันแกะ ไม่รู้ เนี่ย ยัง หักลงก็
สวัสดีค่ะพี่อ่ะโหน่งศรีมาแล้วจ้า วันนี้ไลฟ์สดแบบธรรมดาธรรมดา นะ ไม่ได้ใช้โปรแกรม OBS นะจ๊ะวันนี้
บอกว่า
สีสวยสดใสดีไหมคะหน้าตา <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเมาส์กันก่อนที่จะเมาส์นะเดี๋ยวพี่อ่ะโหน่งศรีเนี่ยขอเวลาสักครู่นะคะในการแบ่งปันเนื้อหาวันนี้นะต้องบอกเลยนะใครเห็น หรือยังรีวิว เห็นรีวิวหรือยังของพี่อ่ะโหน่งศรีบอกเลยว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณเธอจ๋าพุงมันจะยุบได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันจะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเดี๋ยวพี่อ่ะโหน่งศรีเนี่ยขอเวลาในการแบ่งปันสักครู่นะจ๊ะ ง่ายมากเลยอะ หรือว่าพี่โหน่งป่วย หรือว่าพี่โหน่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะมันถึงได้ <laughs> มันถึงได้ยุบ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะขอเวลาสักครู่นะ วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่4แล้วพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ครบพอดีเลยครบพอดีเลยนะคะ5 วัน เดี๋ยวขอสักครู่นะคะรอสักครู่นะ ขอแบ่งปันสักครู่นะคะ ขอเวลาสักครู่นะจ๊ะสักครู่นะ ขอแบ่งปันสักนิดนึง โอ้โหต้องบอกว่า แค่อันนี้อันเดียวนะจบเลยไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไม่ต้องเพิ่มเติมสิ่งใด <laughs> มานี้อารมณ์ดีจริงๆจริงๆชอบเหลือเกินการร้องเพลงเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาในการแบ่งปันนะคะแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับทุกๆคนนิดนึงนะคะที่รักทั้งหลาย สุดสวยสุดหล่อทั้งหลายนะ ต้องบอกว่าไม่เสียเหงื่อนะคะไม่ต้องใช้แรง <laughs> มาค่ะ แบ่งปันกันพอนะแบ่งปันกันพอแต่ต้องบอกเลยว่างานนี้นะคะก็คือแบบว่าไม่ต้องเสียแรงอะไรมากมายไม่ต้องออกกำลังกายกันทุกวี่ทุกวัน แค่กิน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 เท่านั้นกินเท่านั้น กินเท่านั้นเป็นอันพอนะคะกินเท่านั้นเป็นอันพอต้องบอกเลยว่าพี่โหน่งกินเช้า แล้วก็ตอนเย็นนะ ด้วยการกินแค่นี้เองตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอนแรกกับพี่โหน่ง ต้องบอกว่า ไม่เคยอยากจะเชื่อว่าเอ้ยแค่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย มันจะลดพุงได้จริงเหรอมันจะ คุมหิวได้จริงเหรอมันจะคุมน้ำหนักได้จริงเหรอคุมน้ำหนักนะไม่ใช่ลดน้ำหนักนะมันจะช่วยคุมน้ำหนัก คุมหิว แล้วก็ทำให้พุงยุบ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเดี๋ยววันนี้มาคุยกัน เมากันสักนิดหนึ่ง กินแล้วบอกโอ้ไม่น่าเชื่อแค่3 วันน่ะ3 วัน มันเริ่มยุบมันเริ่มยุบนะอย่างที่พี่โหน่ง ทำคลิปให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูกันอีกที มันมีอยู่วันหนึ่งอะที่พี่โหน่งไลฟ์สดอะไลฟ์สดแล้วให้ดูพุงเนาะว่าเอ้ยเนี่ยเวลาพี่โหน่งนั่งเนี่ย พุงมันจะย้อยๆพุงมันจะย้อยๆมันจะย้อยมันย้อยออกมาเป็นไอ้นี่เลยอะ ปิ้นเลยอะนะ แต่วันนี้เนี่ย เห็นกันชัดไหม อ่ะ แต่วันเนี้ย เห็นไหมพุงมันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ แต่วันนั้นอะเห็นเลยว่ามันย้อยลงมาเยอะมาก แต่วันเนี้ยมันย้อยไม่ค่อยเยอะ แล้วเวลาพี่โหน่งนั่งนะ ปกติเนี่ย เวลาพี่โหน่งนั่งอะมันจะรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกอึดอัดตรงหน้าท้องเนี่ย เพราะว่ามัน อะไร เขาเรียกว่าอะไร ตรงหน้าท้องเนี่ย เวลาคุณนั่งแบบว่าบีบขาเข้ามาหาตัวเนาะ ปกติพี่โหน่งเวลาพี่โหน่งอยู่ที่บ้านพี่โหน่งจะนั่งลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู เวลาพี่โหน่งอยู่บ้านนะพี่โหน่งจะนั่งแบบเนี้ย นั่งแบบนี้นะ เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่จะ นั่งดูโทรทัศน์ที่บ้าน ก็จะนั่งแบบนี้ เวลานั่งแบบนี้คือ มันก็จะบีบรัดตรงหน้าท้องตรงพุงเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเหมือนไปรัดตรงนั้น แล้วก็เลยทำให้มันอึดอัด แต่ตอนนี้ก็คือมันก็ไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันเริ่มยุบแล้ว พุงมันเริ่มยุบ มันก็เลยไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่ ก็เลย สบายสบายนั่งแบบสบายสบายชิวๆ 3 วันเท่านั้นนะที่พี่โหน่งทาน วันนี้วันที่4 พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ววันที่5แล้ว เดี๋ยวพี่โหน่งจะอัดคลิปเอาไว้ให้นะ ช่วงที่พี่โหน่งทดลองกินนะ ตัวนี้เป็นเซตทดลองนะคะ จะมีกันอยู่ทั้งหมด 15 ซอฟเจล 15 ซอฟเจลเนี่ยกินก็ได้อยู่แค่ 5 วัน เอาไปให้ทดลองให้กินก่อนดูว่าเอ้ยกินแล้วมันโอเคไหมกินแล้วมันเห็นผลไหม แต่บางคนเนี่ยพี่โหน่งไม่แน่ใจนะว่าเวลาคนกินเข้าไปแล้วมีอาการเลอไหม แต่สำหรับพี่โหน่งอ่ะ พี่โหน่งจะมีอาการเลอนิดหน่อย นี่จะเป็นเม็ด แคปซูลแค่นี้เอง ไข่มุกนะคะ เม็ดไข่มุกน้ำงาม งามงาม กินก่อนอาหารตอนเช้า 1 เม็ด แล้วก็ตอนเย็นก่อนจะกินข้าวก็อีก1 เม็ดนะ กินแค่นี้เองเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นของทุกวัน แต่ ตอนเริ่มกินอ่ะวันที่1กับวันที่2อ่ะมันยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ มันก็จะเริ่มเห็นผลวันที่3แล้ว วันที่3เนี่ย เท่าที่ดูนะ ปริมาณการกินข้าวของพี่โหน่งเนี่ย มันจะลดน้อยลง จะลดน้อยลง เพราะปกติจะกินข้าวเยอะ แต่เรื่องการกินคือกินปกติ มันไม่ได้คุม ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าคุมหิวไหม แต่ว่าพี่โหน่งก็กินปกติอ่ะ กินเช้า กินกลางวัน กินเย็น แล้วก็จะมีช่วงเบรกนะ บางทีอ่ะ ถ้าช่วงสายๆเนี่ย มันมีของกินพี่โหน่งก็จะกิน แล้วก็มีช่วงบ่ายเนี่ย ถ้าเกิดมีของกินเนี่ย พี่โหน่งก็จะกินเหมือนกัน เวลาอยู่ที่สำนักงานนะ เรียกได้ว่ากินวันละ5 มื้อ ตอนเช้ากินข้าวเช้าก่อน พอสายๆถ้าที่สำนักงานที่พี่หน่งทำงานเนี่ยมีของกินเนาะ พี่หน่งก็จะออกไปกิน คือเป็นคนที่ชอบกินจุกกินจิก คือพอเห็นของกินก็จะหยิบกินนิดนึง แล้วก็ตอนเที่ยงก็กลับไปกินข้าว บ่ายๆหน่อย บ่ายๆหน่อยเนี่ยคือถ้ามีของกินก็กิน บ่ายๆเนี่ยพี่โหน่งจะตั้งเวลาเอาไว้เลยนะ บ่ายๆพี่โหน่งจะกินช่วงประมาณบ่ายสาม บ่ายสามนะ หรืออาจจะก่อนบ่ายสามนิดนึง แล้วก็จะกินข้าว ตอนเย็นเนี่ยก็จะกินข้าวสักประมาณบ่ายสี่บ่ายเขาเรียกว่า4 โมงเย็นไม่ใช่ ประมาณ4 โมงครึ่งหรือไม่ก็5 โมงเย็นก็แล้วแต่ถ้าเลิกงานเร็วก็ประมาณ4 โมงครึ่งแต่ว่าถ้าเลิกช้าหน่อยก็ประมาณ5 โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่กินข้าว ตอนเช้าก็จะกินก่อน อยู่บ้านเนี่ยก็คือพี่โหน่งก็ตื่นมาพี่โหน่งก็จะกินเลยตอนเช้า ส่วนตอนเย็นเนี่ยประมาณ4 โมงเนี่ยพี่โหน่งก็จะกินเลยเม็ดหนึ่งก่อนที่จะกลับบ้านไปกินต่อ วันที่1วันที่2ยังไม่เท่าไหร่ ก็กินข้าวปกติ พอมาวันที่3พอมาวันที่3เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เกิดมีการเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะในใจ ทำไมต้องเอ๊ะในใจ ตักขึ้นมาแล้วคิดในใจว่าเอ้ย จะกินหมดเปล่าวะ จะกินหมดเปล่าวะ ตักขึ้นมาเนี่ย ก็เขี่ยออก เขี่ยออก ปกติตักประมาณเขาเรียกว่า2 ทัพพีได้นะ ของพี่โหน่งอะเวลาตักกินข้าวก็ประมาณ2 ทัพพี วันที่1วันที่2ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ1-2 ทัพพีอ่ะกินข้าวตามปกติเนาะ วันที่3มีการเอ๊ะในใจ ตักข้าวขึ้นมามองข้าว กินหมดเปล่าอ่ะ กินหมดเปล่า ก็เลยต้องเขี่ยข้าว ไม่รู้นะว่าแต่ละคนนะเหมือนแบบพี่โหน่งหรือเปล่านะ ไปสังเกตอาการของตัวเองกันดีๆนะ ไปสังเกต ดูตัวเองกันดีๆนะ ว่าเอ้ยหลังจากกินตัวโอ้โหโคโค่ตัวเนี้ยแล้ว อาการเหมือนแบบพี่โหน่งหรือเปล่านะ ต้องบอกเลยว่ากินตัวเนี้ยตัวเดียวจบ จบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ปริมาณการกินข้าวลดน้อยลง เวลาเขาเรียก การหิว การหิว การหิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วงระหว่างวันเนี่ยคือมันไม่รู้สึกหิวหรือว่ารู้สึกโหยนะ มันไม่รู้สึกหิวไม่รู้สึกโหย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เห็นสิ่งของที่แบบว่ามันกินได้อะ ก็คือคุณก็จะทำงานหรือนั่งเพลินๆได้แบบสบายๆแบบว่าท้องมันไม่รู้สึกหิว ท้องมันไม่เรียกร้องหาของกิน แล้วก็ ระบบขับถ่ายต้องบอกว่าระบบขับถ่ายนี่ก็คือขับถ่ายปกตินะ อย่างที่พี่โหน่งเคยเล่าเนี่ยถ้าเกิดพี่โหน่งอยากจะถ่ายทุกวันตอนช่วงเช้า
ที่จะมา
พี่โหน่งต้องกินก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็จะกิน ก่อนที่จะนอนเนี่ยคือจะต้องกินก่อนกิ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 นแล้วก็ค่อยไปนอนเพราะว่าถ้าเกิดไม่กินตอนนอนเนี่ยก่อนที่จะนอนเนี่ยคือเช้ามาก็ จะไม่ถ่าย
ว่า
แต่หลังจากลองกินโคโค่แล้วเนี่ย ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยพี่โหน่งก็ไม่กินเลย พี่โหน่งไม่หาของกินเลยนะนอกจากว่าจะกินแค่น้ำปกติธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ พี่โหน่งจะกินน้ำปกติธรรมดา กินให้ได้นะพี่โหน่งเคยบอกแล้วว่า เราต้องกินน้ำให้ได้วันละ 2.2 ลิตรนะสำหรับผู้หญิงส่วนผู้ชายก็ต้องกินให้ได้ประมาณวันละ3 ลิตรนะ กินเข้าไปน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญส่วนประกอบสำคัญ แต่เมื่อก่อนอะถึงพี่โหน่งกินน้ำได้เยอะเยอะประมาณ 2.2 ลิตรถึง 3 ลิตรอะระบบขับถ่ายพี่โหน่งก็ไม่ได้ถ่ายปกตินะ มันก็ไม่ได้ถ่ายปกตินะแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องปัญหาการกินของพี่โหน่งแหละก็คือกินน้อย กินน้อยมันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะถ่ายอะไรออกมา ไม่รู้ว่าจะน้อยหรือเปล่านะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีก
ตัวลิงอีก
นอกจากช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายแล้วยังช่วยในเรื่องของผิว ส่วนในเรื่องของผิวเนี่ยพี่โหน่งยังไม่การันตีนะเพราะว่าพี่โหน่งทดลองแค่5 วันเท่านั้น
บูด้วย
ทดลองแล้วมาบอกต่อแค่5 วันเท่านั้นนะส่วน เดี๋ยวพี่โหน่งก็จะซื้อต่อเอามากินต่อเนื่องเพราะว่า ตัวโอ้โหโคโค่เนี่ยต้องบอกเลยว่ากินแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้มันไม่ได้ให้ผลลัพธ์แค่เรื่องผิวเรื่องระบบขับถ่ายแต่มันช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย ช่วยลดอะไรคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะเปลี่ยนอะไรไขมันเร็วให้เป็นไขมันดี อ่ะแล้วลืมบอกไปว่า ช่วงแรกนะช่วงวันที่1วันที่2เนี่ยเวลาคุณกินเนี่ยอย่างที่พี่โหน่งบอกไปว่าวันแรกเนี่ยคุณกินไปคุณอาจจะมีอาการร้อนสักนิดหนึ่ง ตอนที่พี่โหน่งกินนะไม่รู้ว่าคุณจะเป็นหรือเปล่าแต่ตอนที่พี่โหน่งกินน่ะช่วงวันแรกนะคะจะมีอาการร้อน จะมีอาการร้อนที่พุงนะคะส่วนวันที่2เนี่ยจะรู้สึกตึงๆที่หน้าท้อง นะส่วนวันที่3เนี่ยโอเคปกติทุกสิ่งทุกอย่างแต่รู้สึกว่าเอ้ย ความอยากที่จะกินข้าวเนี่ย ความอยากที่จะกินเนี่ยมันลดน้อยลง เพราะว่าตัวเองมีความเอ๊ะในใจขึ้นมากระทันหันว่าเอ้ยข้าวมันเยอะไปหรือเปล่า ไอ้ที่เราตักขึ้นมาเนี่ยเราจะกินหมดหรือเปล่าเลยต้องมีการ เขี่ยข้าวออก เขี่ยข้าวออกนะก็เลยทำให้เรากินปริมาณข้าวที่ลดน้อยลง และช่วงระหว่างวันเนี่ย พี่โหน่งบอกเลยว่าอยู่ที่ใจคุณแล้วนะช่วงระหว่างวันเนี่ยหลังจากที่คุณกินข้าวอะไรปกติของคุณเรียบร้อย3เวลานะ ช่วงระหว่างวัน ตอนช่วงเช้าก่อนที่จะถึงเที่ยงเนี่ยคือเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีของกิน ถ้ามีของกินเนี่ย คุณอาจจะกินหรือไม่กินก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะแต่สำหรับพี่โหน่งเนี่ยเป็นคนชอบ ออกมาแล้วกิน ก็แล้วแต่นะเพราะว่า พี่โหน่งเนี่ย มันทำเป็นนิสัยแล้วไง ถึงมันไม่มีความอยากนะแต่ว่าพอเห็นแล้วคือ เอาสักหน่อยนะหยิบมากินสักนิดนึงนะ นะ แต่ว่าไอ้ที่ช่วงหยิบอะมันก็คือมันก็ไม่ได้มีความรู้สึก มันไม่ได้มีความรู้สึกที่หิว แต่มันรู้สึกว่าเอ้ยเอาหน่อยนะนิดนึง กินนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หิวมากมายนะ ต้องบอกเลยว่าระหว่างวัน ของวันนะวันนี้นะต้องบอกเลยว่าโอ้ ไม่เคย ไม่มีความรู้สึกแบบโหยหาที่อยากจะกินเลย ปกติอะถ้าเกิดตอนเช้าเนี่ยพี่โหน่งกินไม่อิ่มนะก่อนที่จะเที่ยงคือโอ้ตายแล้วท้องร้องท้องโคโค ก่อนเที่ยงทุกวันนะก่อนเที่ยงทุกวัน แต่สำหรับวันนี้ไม่มีอาการอะสำหรับพี่โหน่งก็ฝากกันเอาไว้นะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะโอ้โหโคโค่นะใครอยากทดลองก็เข้าไปทดลองกันได้เลยนะเพราะว่าอันเนี้ย เป็นขนาดทดลองที่คุณสามารถหยิบจับกันได้ราคาไม่ถึงร้อย ราคาไม่ถึงร้อยมีกันให้คุณ10 เม็ด10 ซอฟเจลซึ่งกินทดลองกันได้อยู่5 วัน กินกันได้5 วัน ถ้าเกิดคุณกินแล้วเห็นผลว่าเอ้ยมันดีขึ้นว่ะ มันโอเคอ่ะมันดี บอกเลยว่ากินแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวจบหมดทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นมาแยกกิน คุณไม่ต้องกินอะไรอ่ะไอตัวที่เป็นตัวดีท็อก ไม่ต้องเลยเพราะว่าตัวนี้ก็ดีท็อกให้เหมือนกัน ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้คุณเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องหาตัวอื่นเพิ่มเติมอีกเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาคุมหิวของคุณเพื่อที่จะมาลดพุงของคุณที่จะมาคุมน้ำหนักให้กับคุณ ตัวนี้ตัวเดียวจบเหมือนกันเพราะตัวนี้ช่วยคุมหิว ช่วยคุมน้ำหนักของคุณ อยากได้เรื่องผิว โอ้อยากได้เรื่องผิวเรื่องผมเรื่องเล็บ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้โอ้โหโคโค่เนี่ยมันเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบออร์แกนิก แบบออร์แกนิก 100% ใน1แคปซูลนะก็จะมีกันอยู่ทั้งหมด500มิลลิกรัม นะ ซึ่งไม่ได้มีแค่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอย่างเดียวนะ มันจะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกับวิตามิน D3 กับวิตามิน D3 วิตามิน D3 มันคืออะไร ตัวนี้นะตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันช่วยหลายอย่างหลายอย่าง วิตามิน D3 ตัวนี้มันจะมีกันอยู่ที่ 0.12 มิลลิกรัมนะ มิลลิกรัม เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของวิตามินดีกัน เดี๋ยวพี่หนุ่มขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่ง โอ้โหต้องบอกเลยว่าถ้าเกิด ได้กินตัวนี้แล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆ เขาบอกว่า คงจะเห็นพี่โหน่งชัด เอาออกมาก่อนเอามาออก เขาบอกว่าวิตามิน D3 นะจ๊ะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เพื่อสุขภาพที่ดีและผิวสวยแข็งแรงนะจ๊ะผิวสวยแข็งแรงนะ วิตามิน D3 เนี่ยมันเป็นวิตามินที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิตได้เองหลังจากที่ผิวหนังของเราเนี่ยได้รับแสงแดด จากอาหารที่รับประทานและจากการเสริมด้วยอาหารเสริมนะ มาดูประโยชน์ของเขาดีกว่า สิ่งที่คุณจะได้รับจากตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มีวิตามิน D3 นะวิตามิน D3 เนี่ยนอกจากจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเราแล้วนะยังไปช่วยในเรื่องของการทำงานของแคลเซียม คนที่มีปัญหาของเรื่องกระดูกพรุน ต้องบอกว่าต้องทานตัวนี้นะคู่กับแคลเซียม ควบคู่กับแคลเซียม เพราะว่ามันไม่สามารถนะคะทำงานเพียงลำพังได้ เพราะฉะนั้น คุณต้องทานคู่กับแคลเซียมโอ้ยตายแล้วพอดีเลยพี่โหน่งทานตัวนี้คู่กับแคลเซียมของพี่โหน่ง ไม่น่าทำไมพักนี้มันกระดิกกระรีกันเหลือเกิน <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยอ่ะ อย่างที่สามนะช่วยเสริมความแข็งแรงนะคะในการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราเนี่ยฟิตเพิ่มมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น ไม่เหนื่อยง่ายไม่เพลีย อย่างที่พี่โหน่งบอกลืมบอกไปว่าตัวนี้มันช่วยทำให้คุณหลับง่ายหลับสบาย ตื่นขึ้นมาคุณไม่เหนื่อยคุณไม่เพลียเลยตัวนี้นะตัววิตามิน B3 นะแล้วก็จะช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ย มันดีขึ้น ลดความเครียดนะคะช่วยในการนอนหลับแล้วก็ฟื้นฟูผิว และสิ่งสำคัญเลยอันสุดท้ายนะจ๊ะต้องบอกเลยว่าลดความเสี่ยงนะคะในการเป็นมะเร็ง แต่ว่าคุณต้องได้รับวิตามิน D3 เนี่ยในปริมาณที่เพียงพอนะ ที่เพียงพอนะมันถึงจะช่วยลดความเสื่อมของการเกิดมะเร็งโดยเฉพาะอะไรโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็ง อะไรมะเร็ง ต่อมลูกหมากนั่นเอง เป็นไงเป็นไง ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอย่างเดียวนะยังมีตัววิตามิน D3 อย่างที่พี่โหน่งบอกไปว่าสรรพคุณว่ามันมีอะไรบ้าง ลองไปดูนะลองไปดูต้องบอกเลยว่าคุณทานตัวนี้แล้วหลับพักผ่อนแบบว่าได้ดีมาก แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดี ถ้าจะให้ดีนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกนะกระดูกพรุนต้องทานคู่กับตัวแคลเซียมด้วยแล้วสิ่งสำคัญพี่โหน่งแนะนำสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะทานแคลเซียมนะ ลองหาแคลเซียมที่ทำมาจากธรรมชาตินะเป็นอย่าเลือกแคลเซียมที่ เป็นสังเคราะห์ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะเกี่ยวกับแคลเซียม การที่คุณทานแคลเซียมสังเคราะห์เนี่ยมันจะมีผลกระทบบางสิ่งบางอย่างนะเพราะฉะนั้นจงหาผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติ ยิ่งเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติ 100% เนี่ยยิ่งโอเคยิ่งดีเลย ยิ่งดีเลย เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะช่วยนำพานะแคลเซียมเนี่ย นำพาตัวแคลเซียมนะไปบำรุงนะคะที่กระดูกกันได้โดยตรง ไอ้ยา เดี๋ยวต้องไปสั่งซื้อเพิ่มซะแล้วรู้แล้วว่าเอ้ยมันดีอะไรขนาดนี้ต้องไปสั่งซื้อเพิ่มมากินคู่กับตัวแคลเซียมของพี่หน่งซะแล้วสิ มีหน้าทำไมพักนี้มันไม่เคยนี่เท่าไหร่ นะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะค่ำคืนนี้นะพี่หนงก็ฝากกันเอาไว้แค่นี้นะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่โอ้ยอยากจะลองกินนะครับพี่อ่ะโหน่งศรี ก็อย่าลืมนะคะลงทะเบียนกันก่อนนะลงทะเบียนกันก่อนแล้วค่อยเข้าไปสั่งซื้อสินค้าที่อยู่ในระบบนะจ๊ะ สั่งซื้อกันง่ายๆง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ พี่โหน่งก็มีคลิป อยู่นะจ๊ะ มีคลิปวิธีการสั่งซื้ออยู่ในนี้แหละในเพจเนี่ยคุณลองไป search คุณลองเลื่อนดูเอานะเลื่อนดูเอา สำหรับค่ำคืนนี้นะคะพี่อ่ะโหน่งศรีเนี่ย โอ้ปากไป อีกแล้วอะวันนี้พี่อ่ะโหน่งศรีก็ต้องฝากเนื้อหากันเอาไว้แค่นี้พอนะจ๊ะพอแล้วนะจ๊ะใครอยากได้สินค้าชุดทดลองก็เข้าไปส่องเข้าไปเบิ่งกันนะคะว่าในระบบเนี่ย มีสินค้าอะไรกันบ้างนะสำหรับวันนี้นะคะพี่หนุ่มก็ต้องอวยพรให้กับทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกับทุกท่านไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่พี่อ่ะโหน่งศรีก็ขอให้คุณจงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะใครที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ใครที่สุขอยู่ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสำหรับวันนี้พี่อ่ะโหน่งศรีนะคะก็ต้องส่งพวกคุณนะคะไปทำภารกิจกับจักรวาลอันเหลือเฟือนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ต้อง สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านจ้าบ๊ายบาย ชอบตัวไหนก็ชอบตัวนั้นนะ